สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพจดังฟาดยับ ทำไมพระเอกลิเกกล้าทำสิ่งนี้ FC ลั่น เห็นแล้วอายแทน พระเอกลิเกทำอะไร ป๊าดพี่น้องแม่นมีประเด็นอีหยังเกิดขึ้นอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ พี่น้องเพิ่นก็ได้กลับไปบ้านยโสธรนั่นแหละครับ แล้วก็มีทางพระเอกลิเกไปนำนะครับผมแล้วเพิ่นก็เข้าไปบ้านเพิ่นนั่นแหละครับ พี่น้องเข้าไปนอนอยู่บ้านเพิ่นนั่นแหละครับ แต่ว่าบ้านหลังนั้นนะครับ หลายๆคนก็ฮู้นะครับว่าที่ดินนะครับเป็นของอดีตสามีเพิ่นนะครับ หลายๆคนก็เลยมองว่าพระเอกลิเกคือกล้าเข้าไปนอนบ้านเขาอีก ทั้งๆที่เขายังมีข้อพิพาทยังมีปัญหายังมีประเด็นกันอยู่ประมาณเนี่ยพี่น้อง หลายๆท่านบอกว่าถ้าเป็นข่อยนะข่อยสิไปเช่าโรงแรมอยู่นะครับข่อยบ่หน้าด้านมานอนบ้านเขาดอก ทั้งๆที่เขามีปัญหากันอยู่ประมาณนี้พี่น้อง แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นเพียงความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนเท่านั้นนะครับ พี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีทั้งเพจดังก็คือทั้งเพจบักเปียกนะครับพี่น้อง เพิ่นได้มีการมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับ เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อถึงผู้ใด เพราะฉะนั้น เวลาพี่ๆน้องๆนะครับคอมเมนต์กะอย่าไปเอ่ยชื่อหรือว่าพาดพิงถึงผู้ใดเด้อครับพี่น้องนะครับ เอาตามที่เฮาเข้าใจกันนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจบักเปียกนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า เขาขนกันมาทั้งครอบครัวนะครับ ทำไมเข้ามานอนพื้นที่คนอื่น ขออนุญาตยังนะครับ ตั้งข้อสงสัยว่าขออนุญาตเขาแล้วบ่ เจ้าของที่ดินเขานะขอเขาไปประมาณนี้พี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ FC นี่เขามาฟาดเดือดเลยนะครับ แต่ละคนนี่อย่างเดือดนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกบอกว่า หน้าด้านคัก เป็นกูสิเช่าโรงแรมนอนดีกว่านะครับ ท่านต่อมาก็เลยมาคอมเมนต์บอกว่า มันบ่มียางอายดอก มันสิมียางอายอยู่ไส ไอ้ผู้ชายน่ะ หน้าตาดีนะ แต่ตรรกะเข้ากันกับผู้หญิงไม่ผ่านนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า แบบนี้ก็ได้เหรอ คนที่มาด้วยทำไมถึงกล้ามานอน ศักดิ์ศรีอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่อายแก่ใจเลยเนาะ อายแทนนะครับ ท่านนี้อย่างเดือดเลยพี่น้องนะครับ บ่มีศักดิ์ศรีเลยเนาะ อายแทนเด้ ประมาณนี้พี่น้อง ท่านต่อมาบอกว่า คนมานอนก็ไม่เกรงกลัว เกรงใจเจ้าของที่ เหมือนด้านกันคักเนาะนะครับ แล้วก็อีกสองท่านพี่น้อง ท่านนี้บอกว่า กระจอกแล้วบอกว่าตัวเองเจ๋งนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับพี่น้อง ท่านนี้คอมเมนต์เพิ่นบอกว่า ถ้าคนจริงมาแบบนี้ รู้ว่าเขามีปัญหากันอยู่ จะขอไปนอนโรงแรมแถวนั้นทันที เพื่อเซฟฝ่ายหญิงด้วย แต่นี่จุดๆๆ นะครับ แต่นี่ยังหน้าด้านเข้าไปนอนบ้านเขาอยู่ทั้งๆ ที่ยังมีปัญหากับสามี อดีตสามีเก่าเพิ่นอยู่ประมาณนี้พี่น้องนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ พี่ๆ น้องๆ ฟังแล้วกะลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ ว่าสมควรหรือบ่สมควรนะครับ เหตุผลแต่ละคนบ่คือกันเนาะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ